มาติกมารดาผู้รู้วาระจิต ครั้งหนึ่งในอดีต ใกล้เชิงเขาในแคว้นโกศล มีหมู่บ้านชื่อมาติกคาม วันหนึ่งมีภิกษุประมาณหกสิบรูป เรียนกรรมฐานจากพระศาสดา แล้วจึงได้จาริกมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยมีอุบาสิกา ซึ่งเป็นมารดาของผู้ใหญ่บ้าน อุปถัมภ์ให้บำเพ็ญธรรมโดยสะดวก ครั้งนั้น ภิกษุผู้เป็นหัวหน้าประชุมกับเพื่อนภิกษุว่า ท่านทั้งหลาย พวกเราไม่ควรประมาท ไม่อย่างนั้นคงได้ตกนรกกันแน่ เราเรียนกรรมฐานมาจากพระพุทธองค์แล้ว พระองค์ไม่โปรด คนโอ้อวด มีมายา เกียจคร้าน แต่โปรดผู้มีอัธยาศัยงาม ขอให้พวกเราอยู่ด้วยความไม่ประมาท พวกเราไม่ควรอยู่ร่วมกันสองรูป นอกจากเวลาที่มาบำรุงพระเถระตอนเย็น และเวลาบิณฑบาตตอนเช้า ถ้าภิกษุรูปใดป่วยให้มาตีระฆัง พวกเราจักช่วยกันทำยาให้ ได้ยินดังนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ทำตามกติกากันอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง อุบาสิกามาหาภิกษุ นางให้คนรับใช้ถือเนยกับน้ำอ้อยมาด้วย ครั้นมาถึง นางไม่เห็นภิกษุเลย จึงถามคนที่นั่น และได้ทราบว่าภิกษุทั้งหลายอยู่ในที่พัก จะไม่ออกมาพลุกพล่าน นางจึงปรารภว่า ทำอย่างไรหนอ จึงจะพบพระคุณเจ้าได้ คนผู้นั้นบอกว่า ถ้าตีระฆัง พระภิกษุจะออกมา นางจึงตีระฆัง เพียงชั่วครู่ ภิกษุต่างเดินมาลำพัง ไม่มาเป็นสองรูป เห็นดังนั้น อุบาสิกาก็เข้าใจว่า พระทะเลาะกัน จึงไม่เดินมาด้วยกัน เมื่อกราบเรียนถาม พระก็ตอบว่า ได้ทำกติกากันไว้ว่า เวลาปฏิบัติธรรมให้แยกกันอยู่ ปฏิบัติธรรมคืออะไรเล่าพระคุณเจ้า อุบาสิกาถาม พระตอบว่า พวกอาตมาสาธยายอาการสามสิบสอง มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น ว่าเป็นของไม่สะอาด และพิจารณาความเสื่อมไปของร่างกาย การพิจารณาอย่างนั้น สมควรแก่ภิกษุเท่านั้นหรือ ไม่สมควรแก่ข้าพเจ้าหรือ อุบาสิกา ธรรมนี้พระศาสดาไม่ได้ทรงห้ามผู้ใด ใครจะสาธยายก็ได้ ถ้าอย่างนั้น โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าด้วย หลังจากนั้นภิกษุจึงสองอาการสามสิบสองแก่นาง อุบาสิกาสาธยายอยู่ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามีก่อนภิกษุเหล่านั้น หลังเสวยสุขจากมรรคผลแล้ว นางตรวจดูด้วยตาทิพย์ แล้วรำพึงออกมาว่า เมื่อไรหนอ พระคุณเจ้าทั้งหลาย จะบรรลุธรรมนี้ พระคุณเจ้าทั้งหมดยังเป็นปุถุชน มีความโลภ โกรธ หลงอยู่ ท่านจะมีบุญได้บรรลุหรือไม่หนอ เมื่อตรวจดูต่อไป นางก็รู้ว่า ภิกษุทั้งหมดจะได้บรรลุธรรม จึงรำพึงต่อไปว่า อะไรเป็นอุปสรรคอยู่ นางได้เห็นว่า ภิกษุยังขาดอาหารอันสมควรแก่การทำความเพียร ตั้งแต่วันนั้นมา นางจึงสั่งให้จัดอาหารอันประณีตหลายอย่างไปถวายแล้วแต่จะเลือกฉัน เมื่อภิกษุได้ฉันอาหารที่เหมาะสม ร่างกายกระปรี้กระเปร่า จิตก็ดิ่งสู่อารมณ์เดียว เจริญวิปัสสนา ไม่นานก็ได้บรรลุอรหันต์ ผลเป็นพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลาย ระลึกถึงอุปการะของอุบาสิกาเป็นอันมาก เมื่อออกพรรษาแล้ว ภิกษุได้ลาอุบาสิกาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่เชตวันมหาวิหาร เมื่อไปถึงได้เข้าเฝ้าแล้ว พระศาสดาก็ตรัสถามเรื่องต่างๆ ภิกษุทูลเล่าถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าเป็นผู้ถวายอาหารอันปราณีต และสามารถรู้วาระจิตของพวกตนว่าต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไรเป็นต้น ภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่เฝ้า ได้ฟังคำบอกเล่าเหล่านั้น ด้วยมีความประสงค์จะไปอยู่ที่บ้านนั้น จึงเรียนกรรมฐานจากพระศาสดาแล้วทูลลาไป เมื่อไปถึงวิหารในป่าก็คิดว่า เขาเล่าลือกันว่า อุบาสิการู้วาระจิตของผู้อื่น ตอนนี้เราเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย นางจะให้คนมาปัดกวาดวิหารให้เราได้ไหมหนอ ส่วนอุบาสิกานั้นนั่งอยู่ในบ้าน ทราบความแล้วก็ส่งคนไปปัดกวาดวิหาร ต่อจากนั้น ภิกษุคิดอยากดื่มน้ำหวาน วันรุ่งขึ้น อยากฉันข้าวต้มและแกงอย่างใด อุบาสิกาก็จัดมาถวายทุกอย่าง ที่สำคัญ เมื่อภิกษุคิดว่าอยากพบอุบาสิกา นางก็มาหา เมื่อฉันอาหารเสร็จแล้ว ภิกษุถามว่า อุบาสิกา ท่านหรือ ชื่อมาติกมารดา ถูกแล้วท่าน อุบาสิกาตอบ ท่านทราบวาระจิตของคนอื่นหรือ ทำไมท่านถึงถามอย่างนั้น ท่านทำทุกอย่างที่อาตมาคิด ภิกษุที่รู้จิตคนอื่นก็มีอยู่มาก อุบาสิกาตอบเลี่ยง อาตมาไม่ได้ถามถึงคนอื่น อาตมาถามถึงท่าน แต่กระนั้น อุบาสิกาก็ไม่ได้ตอบตรงๆ กลับพูดว่า ธรรมดาคนที่สามารถรู้วาระจิตของคนอื่นได้ ย่อมทำอย่างนั้น หลังจากพูดคุยกันวันนั้นแล้ว ภิกษุเกิดความคิดว่า เราทำกรรมหนักเสียแล้ว ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดสิ่งที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ชั่วบ้าง ถ้าเราคิดสิ่งที่ไม่สมควร อุบาสิกาจะพึงตำหนิเรา ทำให้เราละอาย อย่ากระนั้นเลย เราหนีไปจากที่นี่เสียดีกว่า เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงไปลาอุบาสิกา แล้วเดินทางกลับไปยังสำนักของพระศาสดา เมื่อไปถึง พระศาสดาตรัสถามว่า ทำไมจึงรีบกลับมา ภิกษุทูลว่า อุบาสิการู้วาระจิตทุกอย่าง ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เธอควรอยู่ที่นั่นแหละภิกษุ พระศาสดาตรัสบอก ข้าพระองค์อยู่ไม่ได้แน่พระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า รักษาจิตของเธอที่ข่มได้ยาก จงข่มจิตไว้ให้ได้ อย่าให้คิดถึงอะไรอื่น ให้ดิ่งลงในอารมณ์อันควรแก่สมณะ จิตนี้ข่มได้ยาก เกิดดับเร็ว มักตกไปในอารมณ์อันน่าใคร่ การฝึกจิตนั้นเป็นการดี เพราะจิตที่ฝึก ย่อมนำความสุขมาให้ เมื่อภิกษุรับคำแนะนำของพระพุทธองค์แล้ว ก็เดินทางกลับไปมาติคาม อุบาสิการู้พฤติการทั้งปวง จัดหาอาหารปราณีตมาถวาย จนสองสามวันผ่านไป ภิกษุนั้นได้บรรลุอรหันตผลเป็นพระอรหันต์ ภิกษุรำพึงถึงอุปการะของอุบาสิกา และระลึกชาติในอดีตย้อนหลังไปถึง เก้าสิบเก้า ชาติ ได้เห็นว่าอุบาสิกานั้นเคยเป็นภรรยาของท่านมา เก้าสิบเก้า ชาติ แต่นางมีใจให้ชายอื่น จึงได้ฆ่าท่านเสียถึง เก้าสิบเก้า ชาติมาแล้ว รู้อย่างนั้นท่านก็ปรงธรรมสังเวชว่า น่าสังเวชจริงหนอ อุบาสิกาทำกรรมหนักมาแล้วเหลือหลาย มหาอุบาสิกานั่งอยู่ในบ้าน รู้เหตุการณ์ทั้งปวงแล้ว นางจึงพิจารณาชาติที่หนึ่งร้อย ได้เห็นว่า ในชาตินั้น ตนได้สละชีวิต คือตายแทนภิกษุนั้น จึงส่งกระแสจิตไปยังภิกษุเตือนว่า ขอท่านได้โปรดพิจารณาต่อไปถึงชาติที่ร้อยเถิด ภิกษุได้ยินเสียงนางด้วยหูทิพย์ จึงระลึกถึงชาติที่หนึ่งร้อย ได้เห็นความเสียสละของอุบาสิกาแล้ว ก็มีจิตเบิกบาน เข้าสู่ปรินิพพานณที่นั้นเอง